ครับมาดูชิ้นส่วนอุปกรณ์ชุดขาโช้คเดี่ยวแบบ Unilink นะครับ โดยลิขสิทธิ์โดยผมครับปอล้อโตคัสตอมช๊อบนะครับก็มาดูครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะจะมีชุดครอบเครื่องนะฮะมี ชุดลิงก์นะฮะมีชุดกระเดื่องครับเนี่ยขา กระเดื่องกระดูกหมานี่ยึดกับเฟรมนะครับ ส่วนนี้ยึดกับโครงรถใต้เบาะนะครับ แล้วก็จะมีซูเปอร์ลีนสองชิ้นนี่คือใส่ตรงแท่นเครื่องนะครับ เพื่อล็อกแนวนะฮะ ในชุดเนี่ยชุดเนี่ยราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ดูครับน็อตเป็นสเตนเลสหัวจมนะฮะพร้อมน็อตตัวแม่ก็จะเป็นน็อตกันคายนะครับ ทุกตัวนะครับ อ่าอย่าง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 ตัวนี้นี่ผมใส่คาไว้ให้ดูเฉยครับ ก็จะเป็นน็อตกันคายมีน็อตร้อยด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นน็อตกันคายเห็นนะครับ ตัวนี้นะฮะ น็อตร้อยก็เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ หัวจมเพื่อความแข็งแรงนะครับ ยึดกับหูโช้คก็เหมือนเหมือนกันครับนี่หัวโช้คด้านหน้าครับผม จะประมาณนี้นะครับ อ่าราคาทั้งหมดก็ สามพันแปดร้อย บาทหนึ่งที่ได้นะดูชิ้นงานก่อนนะครับ powder coat สีดำเงาครับ powder coat นะครับไม่ได้ทำสีนะครับ แล้วก็ฝังลูกปืนสามจุดคือจะมีลูกปืนกลางนี้นะ กลางแกนหมุนนี่หนึ่งแกนแล้วที่ลิงก์เนี่ยสองจุด ที่แขนกระดูกหมานะครับ คือจะสูงจะต่ำอยู่ที่ตัวนี้นะครับแต่องศาเนี่ยผม fix ไว้กับโช้ค ตัวนี้นะครับโช้คที่เลือกใช้นะครับเป็นโช้ค เอ่อของ Yamaha M Slash นะครับฟังดีๆนะเป็นใช้ของ Yamaha M Slash นะครับ ความยาว สองร้อยหกสิบห้า นะครับและต้องเป็นกระปุกแก๊สนะครับต้องเป็นรุ่นมีแก๊สเท่านั้นนะครับ อ่ารุ่นอื่นไม่ได้นะครับคือเราเซตค่าโช้คมาแล้วว่า <coughs> ค่า K สปริงการทำงานเนี่ย มันเหมาะกับ Aerox ครับเหมือนที่เห็นในคันดำนะฮะแต่ก็จะเป็น Öhlins เป็น วาย เอส เอส หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ค่า K น่าจะใกล้เคียงกันแต่ขอให้เป็นซีรีส์เป็นโช้คที่ใส่กับรุ่น M Slash นะฮะก็ขอย้ำตรงนี้ไว้และต้องเป็นแก๊สนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายตอนหลังแล้วกันว่าทำไมต้องเป็นกระปุกแก๊สนะครับ ครับหน้าตาของอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับ สามพันแปดร้อย บาทไม่รวมโช้คนะครับโช้คอยู่ประมาณถ้า วาย เอส ตัวเนี้ย ก็อยู่ประมาณ สามพัน สามพันสี่ร้อย บาทถ้าเป็นของ M Slash นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาประกอบกันนะฮะว่ามีขั้นตอนการใส่ยังไงครับซึ่งดูชิ้นส่วนก็น่าจะรู้ว่าเยอะอยู่นะฮะ ครับผม Aerox ครับตัวเก่านะโช้คเดิมอ่ะมาดูวิธีใส่กันนะใส่ยังไงนะครับ ทำการรื้อฝาครอบหม้อน้ำนะครับหรือเฟรม หรือ U-box ออกก็จะเห็นภาพตามนี้นะฮะ แล้วก็ <coughs> ปลดพวกสายพวกนี้ออกหมดเลยนะครับ จุดต่างๆนะครับจุดยึดนี่จุดยึดนี่นี่ด้วยนะฮะ อ่า เพื่อเป็นการหลบชุดลิงก์นะฮะ แล้วก็ถอดหม้อน้ำออกนะครับ จะทำงานง่ายกว่านะครับ ก็คือถอดถอดท่อนในนี่แหละครับ บีบข้างในถอดออกครับผมคลายเอาหม้อน้ำออกจะใส่แท่นง่ายกว่านะครับ ครับผมจากนั้นก็ปลดแท่นเครื่องก่อนนะครับปลดแท่นเครื่องเพื่อใส่บูทยูริเทนตัวนี้นะครับ เอ้ยซูเปอร์ลีนตัวนี้นะครับ อ่า เพื่อเป็นการล็อกแท่นเครื่องนะครับ ให้แท่นเครื่องเนี่ยมันมีจุดหมุนที่ที่สวิงอาร์มที่เดียวนะฮะไม่ให้มาไม่ให้มีการให้ตัวตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ใส่บูทยูริเทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบูทยูริเทนแบบเกือบจะกึ่งจะล็อกตายนะฮะเพราะต้องการล็อกให้แท่นทั้งหมดอ่ะ ไม่ขยับนะครับ เหมือนที่บอกเมื่อกี้เพื่อจะให้การขยับไปอยู่ที่สวิงอาร์มที่เดียวนะครับ น็อตตัวที่ออกเอาออกด้วยคือน็อตตัวนี้นะครับที่ยึดชุดสายไฟในนี้นะครับ นี่ครับ เราคลายน็อตตัวนี้ออกด้วยเพราะหน้าแปลนเราจะยึดตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นมา ดามตัวนี้ก็ออกนะครับ โอเค ต่อไปใส่ตัวครอบเครื่องแล้วนะครับ ครับผมใส่ขาค้ำเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ลืมแนะนำนะครับ ให้ถอดตัวโครงฝาครอบเอ่อใบพัดออกเลยนะครับขาฐานหม้อน้ำมันจะใส่ได้ง่ายกว่านะฮะ โครงมานี้ โอเคครับยึดนะครับสองตัว ครับผมเดี๋ยวมาใส่ชุดขาค้ำด้านข้างตรงนี้ต่อนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นการใส่ขาค้ำโครงนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนจุดหลักนะครับ ที่ผมใช้น็อตที่ยึดจากฝั่งนี้นะครับ นะครับ จะมีน็อต หัวจมอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งขาเนี้ยก็ยึดมากับโครงของ เอ่อเพื่อค้ำกับโชคกับตัวฐานแบตนะเบอร์สิบแต่นี่ครับเรามีดามเรามีค้ำไว้นะครับ ค้ำกับตัวโครงรถเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวขาเนี่ยสำคัญด้วยครับ ซึ่งเนี้ยร้อยกับแกนแท่นเครื่องนะแล้วตัวนี้ก็พ่วงกับตัวกระดูกหมานะครับ อ่าแล้วตัวขาดึงเนี่ยขาลิงก์นะครับ เพื่อมาดึงจุดนี้นะครับ ครับประกอบประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวประกอบต่อแล้วเดี๋ยวมาลอง เอ่อดูการทำงานของตัวโชคกันนะครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ครับ อันนี้ขาลิงก์นะครับ ขายึดกับตัว เอ่อโครงเครื่องโครงโครงเครื่องนะ มาเป็นชุด Unilink ครับ ลงมาเป็นกระเดื่อง อ่ามองถ้าประกอบเฟรมไปมองผิวเผินจะ บางคนไม่ทราบเลยครับ ว่ามีชุดกระเดื่องอยู่ แต่ดูด้านข้างนี่นะครับ นะครับ มีการดึงเปลี่ยนมันเป็นการเปลี่ยนแนวแรงทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เสริมไปมันคือการเปลี่ยนระบบรองรับของ ก็รองรับน้ำหนักของตัวรถเลยนะครับ คือการทำโครงสร้างใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ โดยจุดทั้งหมดผมก็ยังดามไว้หมดเลยนะครับ นะครับ ยึดร่วมกันมีการดาม มีการเสริมดามหมดนะครับ อันนี้ก็ยึดกับฐานแบนที่ผมยึดให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า นี่ครับผม ไม่ติดนะครับ บางคนก็อ่านว่าเฮ้ยพี่ไอตัวขาลิงก์อ่ะมันจะติดกับหม้อน้ำหรือเปล่า สายหม้อน้ำนี่เออเดี๋ยวรอโฟกัสแป๊บนึงนะ นะครับ ผมเว้าให้หมดแล้วนะครับ ลองกดแล้วไม่ติดนะครับ เดี๋ยว มาฟังอาจารย์เอสกันเกี่ยวกับว่าทำไมต้องเป็นโช้คของ M slash ใส่กับ Aerox นะครับผม อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มาถึงตัว U-Box นะครับ ที่อยากรู้ว่าตัดกันประมาณไหนนะ ก็ ตัดกันประมาณนี้ครับ ถ้าเรานับจากโหนกที่ขึ้นมาด้านนี้ฮะ นี่ครับ ก็จะเหลื่อมมาหน่อยหนึ่ง นิดนึง นะครับ แล้วก็ไปทำฝาปิด ซึ่งตอนนี้มันด้วยช่วงโควิดนะฮะ <laughs> โรงงานที่ทำฝาปิดให้ผมซึ่งเป็นไฟเบอร์เนี่ยมันเราติดต่อกันไม่ได้แล้วส่งงานกันยากนะฮะ ก็ถ้าตัดนะครับ ตัดประมาณนี้แล้วก็ทำแผ่นเหล็กปิดอะไรเงี้ยเอา ครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ามีการตัดตรงนี้ก่อน ตัดฐานตรงนี้ด้วย อ่า ด้านหลังก็ประมาณหลังเส้นนี้นะ หลังแผ่นบังนี้ขึ้นมาครับ อ่ากระปุกแก๊สนี่เราก็ไปม้วนยึด ที่อื่น อ่า ด้านนู้นก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะสะดวกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็แล้วแต่ ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็หลบหมดแล้วนะฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็อันนี้ผมยึดน็อตเบอร์สิบแต่เมื่อกี้เนาะ แล้วก็น็อตร้อยทะลุลงไปก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ อ่าสำหรับใครที่อยากเห็นว่าตัดมากตัดน้อยคือถ้าไว้โช้คเดี่ยวยังไงก็ต้องตัดอะเพื่อประสิทธิภาพของของตัว Unilink ของตัวโช้คนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาดูการอธิบายการทำงานแล้วกันนะครับ อ่ามาต่อกันนะครับผมมาเจอกับน้องเอสนะครับผมเจ้าของร้านเชียงใหม่มอเตอร์สปอร์ตซึ่งเป็นคนคำนวณ โช้คให้ผมว่าต้องใช้ค่า K เท่าไหร่ตั้งแต่ X-Max Aerox แล้วก็หลายๆโปรเจกต์ของผมนะครับ สวัสดีครับเอสครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะมาอธิบายกันว่าทำไมต้องเป็นโช้คแก๊สเท่านั้น แล้วก็ทำไมต้องเป็นของ M slash ทีละคำถามทำไมต้องเป็นโช้คแก๊สครับ การทำงานมันยังไงอะครับ
เหตุเหตุที่เป็นโช้คแก๊สนะครับ เพราะว่าการออกแบบ Unilink ของพี่ปอนะครับ เป็นการวางโช้คแนวนอนนะครับ ซึ่งการวางโช้คในแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นโช้ค ที่ ระบบเป็นน้ำมันล้วนนะครับ หรือว่าเป็นน้ำมัน แล้วก็แก๊สอยู่ในห้องเดียวกัน หรือว่า
ครับ
emulsion
ครับ
มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ
นี้นะฮะ อ่านี่จำลองคือ
ก็คือถ้าโช้คถ้าโช้ควางนอนนะครับ
โช้คธรรมดาวางนอนเนาะ มันจะ
ใช่ครับ
ห้องแก๊สและห้องน้ำมันอยู่ด้วยกัน มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ทำให้
อ่าครับผม
น้ำมัน ผ่านลูกสูบนะครับ
ครับ
ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับ
ครับเกิดช่องเกิดช่องว่าง
ครับ เกิดช่องอากาศนะฮะ มันก็คือมันก็จะไม่ทำงานประมาณนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า นี่คือโช้คธรรมดานะครับ ครับ
ทำงานแต่ว่า
ทำงาน
เวลายุบหรือคลายตัว
ครับ
มันจะทำงาน ไม่สมดุลกัน
ครับ
ครับผม
อ๋อ แต่ถ้ามันเป็นโช้คแก๊สครับ มันจะเป็นไงครับ
แต่ถ้าเป็นโช้คแก๊ส
อ่ะ มา มาดูกันนี่คือเราเราเอาหาอุปกรณ์ให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ ว่าทำไมต้องเป็นโช้คแก๊สเท่านั้นจะรุ่นไหนก็ได้นะ
นะครับแต่ถ้าเป็น
แต่ขอขอเป็นแก๊สแท้นะ
เป็นโช้คแก๊สนะครับ
ครับ
จะมีการแยกห้องน้ำมันและแก๊ส
ครับ
คนละห้องนะครับซึ่งน้ำมันน่ะก็จะเต็ม
ครับ อ๋อ
เต็มตลอด
ครับ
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 เวลา การยุบตัวครับ
ครับ
น้ำมันก็จะถูกดันผ่านลูกสูบครับ
ครับ
แก๊สเองก็จะหดตัว
เข้าไปอยู่ในกระปุกแก๊ส
วิ่งเข้าไปอยู่ในกระปุกแก๊สใช่
อ๋อ
พอเกิดการ
ครับ
คลายตัวแก๊สก็จะดันลูกสูบกลับที่เดิม
ครับ
ครับน้ำมันก็จะ ไหลกลับผ่านลูกสูบ
อ๋อโอเคนะเข้าใจกันแล้วยังไงว่าทำไมต้องเป็นโช้คแก๊สเท่านั้นเอาโช้คธรรมดาเนี่ยมา มานอนอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ครับหลักการทำงานเหมือนที่น้องเอสอธิบายไปนะครับ
แต่ถ้าเป็นโช้คแก๊สนะครับเราสามารถวางแนวไหนก็ได้ไม่ได้มีอะไร
อ่ามันก็จะเป็นเนี่ยในในในโช้คอ่ะมันก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ
อ่าเห็นไหมครับก็ถึงต้องเป็นโช้คแก๊สเพราะมันจะแยกแก๊สกับน้ำมันโดยชัดเจนนะฮะ มันก็เลยทำงานได้นะครับ ครับแล้วส่วนค่า K ครับ S ทำไมต้องเป็นของ M slash ครับ
ที่เป็น M slash เพราะว่าด้วยเอาง่ายๆครับก็คือน้ำหนักรถตัวรถของ M slash กับ Aerox ครับใกล้เคียงค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็เรื่องของการ
ครับ
วางแนว ตัว Unilink ครับความยาวเอย stroke การยุบเอยอย่างเงี้ยครับตัว M slash ใกล้เคียงที่สุดในการออกแบบ
อืม
Unilink แบบนี้
ถ้าสั้นถ้าสั้นหรือยาวกว่านี้ได้ป่ะ โช้คนะ
ยาวยาว มันจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้งนะครับ
ครับ
ใช่
อ่าแล้วความสูงด้วยเนาะ
หรือว่า ใช่ครับหรือว่าถ้าสั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง
ใช่
stroke มันก็ทำให้การ ถ้าเกิดโช้คยุบตัวไงครับ stroke ช่วงนี้มันสั้นเกินไปครับก็ทำให้ กระบอกมันยุบยุบจนชนกันครับ
อืมครับ
ซึ่งพอมันกระแทกกันบ่อยๆครับก็ทำให้โช้คเสียหายรั่วได้ง่ายๆ
อ่า นี่แหละครับก็ ก็คือที่มานะครับว่าทำไมอ่ะทั้ง X-Max ทั้ง Aerox กับผมอะโช้คมันนอนได้เพราะเราเลือกใช้ค่า K ที่ถูกนะครับแล้วก็การวางตัวแล้วก็น้ำหนักใต้สปริงนะฮะ คือการทำ Unilink เนี่ยมันเหมือนการเปลี่ยนแนวแรงด้วยนะครับของรถนะครับอ่าจากลบเป็นบวกบวกเป็นลบก็แล้วก็มันเป็นรัศมีแนวแรงด้วยเนาะครับอ่ะวันน้องเอสกดหน่อยฮะ ลองกดดูการทำงานแล้วกันนะ นี่ครับ เห็นไหมฮะไม่ติดนะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนผมโฟกัสนิดนึง นะครับการกดนะฮะเป็นยังไงไหมครับการทำงานเอส
ก็นุ่มนวลครับแล้วก็โช้คทำงานได้อย่าง smooth นะครับ
นี่ครับดูการทำงานนะฮะ
แล้วก็ ใช่ครับทั้งตอนกดอ่าแล้วกดเบาๆโช้คก็ยุบทำงานปกติเหมือนเรากำลังขึ้นขึ้นนั่งรถนะฮะหรือว่ารถลงหลุม ก็ยังทำงานแล้วก็คืนตัวปกติ
อ่า นี่ครับ คือทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเกี่ยวพันหมดนะครับ คือทั้ง เอ่อโช้คที่เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับเนาะ แล้วการคำนวณ Unilink องศาทั้งหมดนะครับ คือความสูงที่เซตตอนนี้มันเป็นความสูงของรถเดิมนะครับ ซึ่งผมว่าสวยแล้วแหละ ถ้าใครจะเอาสูงกว่านี้มันต้องทำการปรับเปลี่ยนตรงกระดูกม้าใหม่ความยาวซึ่งจะจุกจิกละ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่เบื้องหลังหลายๆงานของผมเลยยังไงก็ขอบคุณน้องเอ็ดมากครับผม ขอบคุณครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ผมขอให้น้องแพ็คครับ ลองควบดูความสูงนะครับ อันนี้ความสูงเดิมพอนั่งกับรถนะครับ อ่าแพ็คขอขย่มรถหน่อยครับ ดูดูการรับน้ำหนักนะฮะ ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ มันไม่สถานเหมือนปกติเหมือนของทั่วไปด้วยว่ะ อ่า คนน่าจะรู้ครับ อ่าลองขย่มหน้าหลังก็ได้ครับ หน้าหน้าหลังหน้าหลังครับ นี่ครับ น้องแพ็คน้ำหนักประมาณหกสิบนิดๆนะฮะ อ่ารับรองว่านุ่มครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวประมาณนี้นะคะกับโช้คเดี่ยว Aerox ครับ ก็ ราคานะครับ เฉพาะชุดขาเล้งก็ สามพันแปดร้อย ครับ โช้ค M Slash ถ้าเป็นตัวนี้นะ ตัวเป็น Eco ธรรมดาเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ก็อย่างที่เห็นครับ อย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นก็จะมีรายละเอียดของตัวขาเนี่ยเยอะมาก ส่วนการติดตั้งขอแนะนำให้ติดตั้งกับช่างช่างผู้ชำนาญนะ <laughs> เพราะถ้ามันต้องมีการปาด U-box การยึดโยง การรื้อหม้อน้ำออกอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ้าใครมีฝีมือในช่างนะ ในการถอดประกอบก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ ว่ามันต้องถอดเป็นขั้นเป็นตอนถอดอะไรมั่ง ซึ่งผม ทำไปให้ชมคร่าวๆในขั้นต้นแล้วนะครับ อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ